เพื่อพัฒนาการจัดการเรียนการสอน โดยเน้นผู้เรียนเป็นสำคัญ โรงเรียนบ้านหนองอาสาได้ดำเนินการจัดกิจกรรมการเรียนการสอนในรูปแบบ Active Learning อย่างต่อเนื่อง โดยมุ่งเน้นให้ผู้เรียนได้ลงมือปฏิบัติจริง คิดวิเคราะห์ และเชื่อมโยงความรู้กับประสบการณ์ พร้อมทั้งปรับให้ครูประจำการสอนในรายวิชาตามวิชาเอก เพื่อให้เกิดความเชี่ยวชาญในการถ่ายทอดความรู้ นอกจากนี้ยังส่งเสริมและสนับสนุนให้ครูใช้สื่อการเรียนรู้และผลิตสื่อด้วยตนเอง เพื่อให้เนื้อหาการสอนมีความน่าสนใจและเข้ากับบริบทของผู้เรียน รวมทั้งจัดกิจกรรมการเรียนเสริมในรายวิชาหลัก เพื่อเสริมความเข้าใจและเพิ่มพูนทักษะที่จำเป็น โดยเฉพาะการอ่านออกเขียนได้ ซึ่งเป็นทักษะพื้นฐานที่สำคัญต่อการเรียนรู้ในทุกวิชา โดยในด้านของการพัฒนาความสามารถด้านการอ่านของผู้เรียน โรงเรียนได้มีการจัดกิจกรรมเฉพาะ การอ่านร่วมกันระหว่างครูและนักเรียน การจับคู่เพื่อนอ่าน การตั้งมุมส่งเสริมการอ่าน และการใช้แบบฝึกอ่านตามระดับชั้น เพื่อเร่งฟื้นฟูและพัฒนาให้ผู้เรียนสามารถอ่านออกเสียง อ่านรู้เรื่อง และตีความได้อย่างถูกต้อง สอดคล้องกับเป้าหมายการทดสอบ RT ที่มุ่งเน้นการพัฒนาเด็กปฐมวัยและประถมต้นให้มีพื้นฐานที่มั่นคงด้านภาษาไทย ด้านการพัฒนาผลสัมฤทธิ์ความสามารถพื้นฐานระดับชาติ โรงเรียนบ้านหนองอาสาจัดการเรียนการสอน โดยเน้นผู้เรียนเป็นสำคัญผ่านกระบวนการ Active Learning โดยปรับให้ครูสอนตรงตามวิชาเอก จัดตารางติวกับครูผู้สอนตามวิชา เพื่อให้การถ่ายทอดความรู้มีประสิทธิภาพสูงสุด ส่งเสริมและสนับสนุนให้ครูใช้และผลิตสื่อการเรียนรู้ที่หลากหลายทันสมัย และเหมาะสมกับบริบทของผู้เรียน จัดกิจกรรมการเรียนรู้ที่เน้นผู้เรียนมีส่วนร่วม เรียนรู้จากการลงมือปฏิบัติจริง เพื่อเสริมสร้างทักษะที่จำเป็นในศตวรรษที่ 21 นอกจากนี้ยังจัดกิจกรรมสอนเสริมเพื่อเติมเต็มความรู้ที่จำเป็น โดยเฉพาะในวิชาหลัก เช่น คณิตศาสตร์ วิทยาศาสตร์ และภาษาไทย ซึ่งเป็นองค์ประกอบสำคัญในการทดสอบความสามารถพื้นฐานระดับชาติ โดยมีการวิเคราะห์ผลย้อนหลัง เพื่อใช้วางแผนการสอนอย่างเหมาะสม พร้อมทั้งจัดกิจกรรมเสริมหลักสูตรให้ผู้เรียนพัฒนาตนเองตามความสนใจและความถนัด สร้างแรงจูงใจในการเรียนรู้ และยกระดับคุณภาพทางการศึกษาให้ผู้เรียนสามารถพัฒนาความสามารถพื้นฐานได้อย่างรอบด้านและยั่งยืน ด้านการพัฒนาผลการทดสอบทางการศึกษาระดับชาติขั้นพื้นฐาน O-NET โรงเรียนบ้านหนองอาสา จัดการเรียนการสอนโดยเน้นผู้เรียนเป็นสำคัญ ผ่านกระบวนการ Active Learning ที่กระตุ้นให้ผู้เรียนมีส่วนร่วมในกิจกรรมการเรียนรู้ ฝึกคิดวิเคราะห์ และลงมือปฏิบัติจริงอย่างมีเป้าหมาย ปรับให้ครูสอนตรงตามวิชาเอก เพื่อให้เนื้อหามีความแม่นยำ ลึกซึ้ง และตอบสนองความแตกต่างของผู้เรียนได้ตรงจุด พร้อมทั้งจัดการติวเสริมกับครูประจำวิชา โดยใช้การวิเคราะห์แนวข้อสอบย้อนหลังของการทดสอบทางการศึกษาระดับชาติขั้นพื้นฐาน O-NET เป็นเครื่องมือในการวางแผนการสอนอย่างมีระบบ ส่งเสริมและสนับสนุนให้ครูใช้สื่อการเรียนรู้ที่หลากหลาย รวมถึงผลิตสื่อการสอนที่เหมาะสมกับบริบทของโรงเรียนและผู้เรียน เพื่อยกระดับคุณภาพการเรียนรู้ในแต่ละกลุ่มสาระวิชา โดยเฉพาะสาระหลักที่ใช้ในการประเมิน O-NET ได้แก่ ภาษาไทย คณิตศาสตร์ วิทยาศาสตร์ และภาษาอังกฤษ นอกจากนี้ยังจัดกิจกรรมสอนเสริมโดยครูประจำชั้น เพื่อเติมเต็มความรู้เฉพาะจุดที่ยังเป็นปัญหา จัดกิจกรรมเสริมหลักสูตรที่เปิดโอกาสให้ผู้เรียนได้พัฒนาศักยภาพตนเองตามความสนใจและความถนัด เพื่อส่งเสริมผลสัมฤทธิ์ทางการเรียนให้มีประสิทธิภาพ และสามารถพัฒนาผลคะแนน O-NET ของนักเรียนให้